เออใช่ใช่ถ้าเราชนะแล้วมันจะไม่ให้ชนะ
เพราะว่าเมื่อกี้ปั้นเพราะว่าเมื่อกี้ปั้นเล่นคู่เดิมได้
เออ
ใช่แล้ว
แพ้
ไอ้พูดแดง
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยหน้ามึงเหมือนเหมือนต้องให้กูกูเปิดก่อนมึงถึงจะหายได้เว้ย
ไอ้ skill อะไรทำให้พวกนั้นเดินโง่ๆนะเผื่อจะเห็นคนเดินตกเหว
เออ กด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 ไปเลยกดมั่วๆเลย
กูเดินดีๆแล้วกูเดินดีๆแล้วไอ้เหี้ย
เชื่อผม เราไปเล่นข้างในดีกว่าเดี๋ยวมันดันเราตก
ไหนวะ
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ย
ลุมลุม
มั่วมั่วมั่ว
เราไปลงกันตรงนั้นมันน่ะ
อ้าว
บอกแล้วบอกแล้ว
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
บอกแล้ว ผมบอกแล้วว่ามันจะต้องมีคน ตก
เอาเชี่ยไอ้ปั้นมึงล่วงไปจังวะ
กูกูกูเหมือนกัน
และประโยชน์กูไม่ได้ช่วยคนเลย
ไม้ผมตกไปแล้วไม้
อ่อนแออยู่นะ
เฮ้ยมึงเหลือมึงกันสองคนแล้วมึงต้อง
ไม่น่ากระโดดเลยเย้ย
ยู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 
มันไม่เก่งมันไม่เก่งฟอสฟอสใช้ฟอสฟอสนายรุนแรงว่ะ เออเออ
ในในบอกฟอสตายรุนแรงกว่าไง
เย้
กูคนธรรมดาจะชัด